พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้นะ เราจะตัดให้ใกล้เสร็จมากที่สุดนะครับ จากนั้นก็พาน้องไปอาบน้ำ เป่าขนให้แห้ง แล้วก็กลับมาแต่งขนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดขนด้วยกรรไกรไม่ตัดรอบเดียวเสร็จนะ ไม่ได้ตัดรอบเดียวเสร็จ มันต้องตัดหลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าทรงมากที่สุด กลมมากที่สุดนะครับ เรียบร้อยมากที่สุด ตัดขนด้วยกรรไกรไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าจะตัดให้เท่ากันโดยที่ไม่เป็นคลื่นนะครับ เนี่ยทำค่อนข้างยากนะครับ เมื่อวานมีลูกค้าสารภาพเลยว่าดูคลิปแล้วก็ตัดตามนะครับ ปรากฏว่า เจ้าของตัดพลาดนะครับ หนีบหนังน้องมาแล้วก็มาให้เราแก้ นะครับ แต่แผลน้องก็หายดี พี่ช่างตัดขนท้องเท้าก้นให้น้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้น ลดการสะสมสิ่งสกปรก ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ เวลาที่น้องฉี่ตรงบริเวณท้องน้อยเนี่ย มันจะได้ไม่เปียกเปื้อนนะครับ หรือว่าน้องนอนทับน้ำมันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้นะครับ จะได้แห้งไวขึ้น ขนบริเวณก้นเช่นกันนะครับ เวลาที่น้องอึจะได้ไม่เก็บสะสมสิ่งสกปรกไม่เปื้อนอึน้องนะครับ แล้วก็เช็ดความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ รวมทั้งขนที่อุ้งเท้าแบบนี้นะครับ ถ้ามีเยอะแบบนี้จะทำให้เก็บสะสมความอับชื้น เกิดผื่นแดงผื่นคัน เกิดกลิ่นอับด้วยนะครับ ทำให้น้องลื่นด้วยนะครับ เวลาที่น้องเดินบนพื้นกระเบื้อง เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งออกให้ครับ กำลังตัดแต่งขนที่ก้นนะ อันนี้พี่ช่างตัดท่านอนช่วยกันจับนะ เพราะว่าการตัดท่านอนเนี่ยมันจะทำให้น้องแมวนิ่งมากที่สุดนะครับ ถ้าน้อง ยืนอยู่เนี่ยน้องก็จะดีดขาหรือว่า ดิ้นได้นะครับ การจับให้น้องอยู่ในท่านอนพวกนี้จะตัดขนได้ง่ายขึ้นครับ ตัดแต่งขนพื้นท้องพื้นเท้าก้นนะครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะ ช่วยลดกลิ่นแรงกลิ่นคัน ช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูของเราติดต่อได้เลยครับ ตรงบริเวณใบหน้าของน้องแมวนะครับ เราจะใช้เป็นผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แชมพูเข้าตานะครับของน้องนะครับ เช็ดเอาคราบสกปรกบริเวณใต้คางออกให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะครับ เวลาที่มีขี้หูสะสมมากๆ มันอาจจะเกิดยีสต์ในช่องหูนะครับ เกิดอาการหมักยีสต์ เกิดอาการคันได้นะครับ เราจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องแมวด้วยนะครับ วิธีการบีบต่อมเหม็นก็ยกหางน้องขึ้นแล้วค่อยๆบีบไล่ตรงก้นน้องนี่เห็นไหมพุ่งออกมาละนะครับ เอาสารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นของน้องออกนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหากลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ไม่ต้องบีบแรงมากนะครับ เดี๋ยวน้องจะเจ็บก้น จากนั้นก็ล้างออกได้เลยนะครับ น้ำยาเช็ดหูนะครับ แล้วก็เช็ดภายนอกให้สะอาดก่อน ก่อนที่จะเช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องครับ จากนั้นเปลี่ยนสำลีแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ